สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Around World Channel ช่องแนวเล่าเรื่องสาระน่ารู้และอื่นๆ อีกมากมาย คลิปนี้ขอนำเสนอการเล่าเรื่องสุนัขสายพันธุ์สวยงามอีกหนึ่งสายพันธุ์ นั่นคือ สุนัขพันธุ์เบอร์นีสเมาน์เทนด็อกนั่นเอง พร้อมแล้วเราไปรับชมรับฟังการเล่าเรื่องรายละเอียดต่างๆ ได้เลยค่ะ
ประวัติความเป็นมา แหล่งกำเนิด ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ในแถบเทือกเขาแอลป์ โดยเฉพาะแคว้นเบิร์น ซึ่งเป็นที่มาของชื่อเบอร์นีสหรือเบอร์เนอร์นั่นเอง เชื้อสาย เป็นสายพันธุ์หนึ่งในสุนัขภูเขาสวิส ซึ่งมีบรรพบุรุษมาจากสุนัขโมลอสเซอร์ ที่โรมันนำเข้ามาในยุโรปเมื่อกว่า สองพัน ปีที่แล้ว การใช้งานเดิม เป็นสุนัขทำงานบนฟาร์ม ใช้เลี้ยงสัตว์ นำฝูงวัวไปยังทุ่งหญ้า เป็นสุนัขลากรถ เพื่อขนส่งสินค้า นม ชีส และอุปกรณ์ต่างๆ ทำหน้าที่เฝ้าฟาร์มและปกป้องทรัพย์สิน การยอมรับมาตรฐาน ได้รับการจัดตั้งเป็นสายพันธุ์อย่างเป็นทางการในต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ และได้รับการยอมรับโดยสโมสรสุนัขต่างๆ
ลักษณะทางกายภาพ เบอร์นีสเมาน์เทนด็อกมีรูปลักษณ์ที่โดดเด่นทั้งขนาดและสีขน ขนาดและน้ำหนัก ตัวผู้สูงประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ดจุดห้า นิ้ว หรือ หกสิบสามถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตร และหนักราว สามสิบหกถึงห้าสิบสอง กิโลกรัม ตัวเมียสูงประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก นิ้ว หรือ ห้าสิบแปดถึงหกสิบหก เซนติเมตร และหนัก สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบสาม กิโลกรัม โครงร่าง เอ็นสมัคขนาดใหญ่ ตัวแข็งแรง มีโครงสร้างสมส่วน หัวค่อนข้างแบนกว้าง ดวงตาสีน้ำตาลอ่อนถึงเข้ม หูทรงสามเหลี่ยม ปลายมน และหางยาวตกต่ำ สีขน มีขนยาวหนาแบบสองชั้น Double Coat สีขนสามสี Tricolor คือ ดำเป็นฐาน ขาวบริเวณหน้าอกและปลายเท้า น้ำตาลสนิมที่คิ้ว ขา และแก้ม ลักษณะพิเศษ ขนช่วยกันหนาวได้ดี เหมาะกับอากาศเย็น ร่างกายออกแบบมาเพื่อการทำงาน เช่นการลากหรือเดินเท้าในพื้นที่ขรุขระ อุปนิสัย เบอร์นีส เมาน์เทนด็อก มีบุคลิกที่เป็นที่รักในหลายด้าน บุคลิกทั่วไป อ่อนโยน เป็นมิตร และมีความจงรักภักดีสูงต่อครอบครัว อารมณ์ค่อนข้างใจเย็น ไม่ก้าวร้าว และเหมาะกับการอยู่กับเด็ก เข้ากับสัตว์เลี้ยงตัวอื่นได้ดี ถ้าได้รับฝึกและเข้าสังคมตั้งแต่เล็ก มักจะไว้ใจคนใกล้ชิด แต่ระวังคนแปลกหน้าเล็กน้อย ข้อสังเกต เป็นสุนัขค่อนข้างซื่อสัตย์ อาจติดคน และไม่อยากถูกทิ้งให้อยู่ลำพัง อาจมีเสียงเห่าบ้างเป็นครั้งคราว แต่ไม่ใช่สุนัขเสียงดังมาก ช่วงชีวิต อายุ อายุเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงสิบ ปี ซึ่งถือว่าค่อนข้างสั้นเมื่อเทียบกับสุนัขพันธุ์อื่นขนาดใหญ่ สาเหตุหนึ่งมาจากปัญหาสุขภาพเฉพาะพันธุ์ เช่น ความเสี่ยงโรคมะเร็งและข้อสะโพก และพันธุกรรมของสายพันธุ์ การดูแลเบื้องต้น เพื่อให้เบอร์นีส เมาน์เทนด็อกมีชีวิตที่มีคุณภาพ ควรดูแลดังนี้ การให้อาหาร ให้อาหารคุณภาพสูงสำหรับสุนัขพันธุ์ใหญ่ ปริมาณและความถี่เหมาะสม เพื่อลดโอกาสเกิดโลดหรือปัญหาทางเดินอาหาร การออกกำลังกาย ต้องการการเคลื่อนไหวปานกลางถึงมาก เช่นเดิน วิ่งเล่นในสวนวันละประมาณ สามสิบถึงหกสิบ นาที การดูแลขน ต้องแปรงขนอย่างสม่ำเสมอ เพราะขนยาวและผลัดขนค่อนข้างเยอะ ควรแปรงทุกวันช่วงผลัดขน และทำความสะอาดหู ตัดเล็บอย่างสม่ำเสมอ สภาพอากาศเหมาะ ชอบอากาศเย็น ชื้น ไม่เหมาะกับอากาศร้อนจัด เพราะขนหนาและเสี่ยง heat stress การฝึกหรือกิจกรรม การฝึกพื้นฐาน เบอร์นีส เมาน์เทนด็อก ฉลาดและสามารถฝึกคำสั่งได้ค่อนข้างง่าย การฝึก obedience ตั้งแต่เล็ก ช่วยให้สุนัขโตมาเป็นเพื่อนร่วมบ้านที่น่าอยู่ กิจกรรมแนะนำ เดินทุกวัน วิ่งเล่นในสวน Carting Draft Work ดึงรถเล็ก ซึ่งเป็นต้นกำเนิดสายพันธุ์ Agility หรือ Rally Training เพื่อให้สมองได้ทำงานและไม่เบื่อ สุขภาพและการป้องกันโรค เบอร์นีส เมาน์เทนด็อกมีแนวโน้มเผชิญโรคเฉพาะบางอย่าง ปัญหาสุขภาพที่พบได้บ่อย โรคมะเร็ง เป็นสาเหตุการเสียชีวิตสูงในสายพันธุ์นี้ ข้อสะโพกและข้อศอกผิดปกติ Hip Elbow Dysplasia ปัญหาทางเดินอาหาร เช่นโลด ปัญหาหัวใจระบบเลือดบางประเภท แนวทางการป้องกัน ฉีดวัคซีนตามโปรแกรม ตรวจสุขภาพประจำปี ตรวจข้อสะโพกเมื่อวัยเจริญพันธุ์ โภชนาการที่เหมาะสม และการควบคุมน้ำหนักตัว สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง การอยู่ในที่ร้อนจัดเป็นเวลานาน เพราะขนหนาเกินไป ให้อาหารปริมาณมากเกินความต้องการ เสี่ยงน้ำหนักเกินและปัญหาข้อ อย่าปล่อยให้โดดเดี่ยวเป็นเวลานาน เสี่ยงเกิดความวิตกกังวล ไม่แนะนำบ้านที่พื้นที่จำกัดมาก เพราะต้องการพื้นที่วิ่งเล่น ราคาซื้อขาย ราคาสุนัขพันธุ์นี้ในไทยมีความแตกต่างตามคุณภาพ พบประกาศขายลูกสุนัข ราคาเริ่มต้นประมาณ สองหมื่นสองพันห้าร้อย ถึง สองหมื่นเก้าพัน บาท บางแหล่ง ถ้าเป็นนำเข้าจากต่างประเทศหรือมีใบเพชรดีกรี ราคาอาจสูงกว่า เช่นราว เก้าหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป หมายเหตุ ราคาจริงอาจสูงกว่านี้ หากเป็นสายพันธุ์มีประกาศนียบัตรหรือมีความบริสุทธิ์สูง ฟาร์มที่จำหน่าย มีเพจและกลุ่มที่จำหน่ายสุนัขเบอร์นีส เมาน์เทนด็อกที่ไทย เช่นเพจใน Facebook ที่รับนำเข้าและขายสุนัขสายพันธุ์นี้อยู่ ฟาร์มหรือ kennel ที่มีบริการนำเข้าสุนัขสายพันธุ์นี้ อาจพบได้ในกรุงเทพและจังหวัดใหญ่ ควรเลือกฟาร์มที่เชื่อถือได้ มีใบเพชร และประวัติสุขภาพพ่อแม่พันธุ์ชัดเจน สรุป สุนัขพันธุ์เบอร์นีส เมาน์เทนด็อกเป็นสุนัขพันธุ์ใหญ่สายทำงานจากสวิตเซอร์แลนด์ที่มีทั้งความแข็งแรง อ่อนโยน และซื่อสัตย์ เหมาะสำหรับครอบครัวที่มีพื้นที่และเวลาให้กับการดูแลเป็นพิเศษ ถึงจะมีอายุเฉลี่ยค่อนข้างสั้น และต้องการการดูแลสุขภาพสูง แต่ก็เป็นสุนัขที่สร้างความสุข และเป็นเพื่อนที่อบอุ่นให้เจ้าของได้อย่างมาก